สวัสดีครับ ผมป็อกวงZZeedนะครับ
ถ้าฉันบอกรักแล้วเธอจะเปลี่ยนไปไหม
วันนี้อยู่ที่ ไอดอลลี่ Clinic นะครับ วันนี้เข้ามาปรึกษาเรื่องผิวคล้ำนะครับ เนื่องจากทำกิจกรรมกลางแจ้งบ่อย เตะฟุตบอลบ่อยๆนะครับทำให้ผิวหมองคล้ำไม่สดใส วันนี้คุณหมอเลยแนะนำสูตรเร่งด่วนพรีเมียมตัวใหม่ของคลินิกนะครับ
นิดนึงนะคะ